สวัสดีครับผมพูนปรางชัยวันนี้ก็มาแนะนำวิธีทำที่ยกโค้งสำหรับรถไถนะครับที่ยกโค้งสำหรับรถไถ แล้วแต่ละรุ่นก็ทำแบบนี้นะครับต่อไปไปชมชิ้นงานกันนะครับที่ยกโค้งสำหรับรถไถครับ ต่อไปมาชมชิ้นงานกันครับเล็กเตี๋ยวมาใจครับเป็นเล็กร่างนะครับเล็กร่างน้ำนะครับเล็กร่างน้ำก็ค่อนข้างจะหน้าครับนี่นะครับเล็ก เล็กร่างน้ำค่อนข้างจะหน้านะเอามาตัดเชื่อม ประมาณนี้ครับเชื่อมประมาณนี้นะครับ ฟังว่าคงจะเห็นในภาพนะครับ ผมขึ้นรูไปเสร็จแล้วตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ เชื่อมก็ ก็ ที่ผู้สำหรับประกอบ ที่รถไถนะครับนี่นะครับที่สำหรับประกอบรถไถก็ผมก็ไม่มีเล็กกลุ่มกับเล็กกลุ่มไม่มีกันไปซื้อก็ เสียดายเงินก็เลยเอาเศษเล็กกับเศษเล็กกับเล็กจากเอามาประกอบกับตอนประกอบเชื่อมมันผมแนะนำนะครับให้เอาสลักรถไถนะครับ มาท่วมก็แบบนี้นะครับมาท่วมแบบนี้แล้วเอาครีมล็อกๆไปกับมันได้กลืดพอดีนะครับแล้วก็เราก็ตัดโซ่พอดีแล้วก็เชื่อมนะครับ ย้ำว่าเล็กจากนะครับเล็กจากทั้งหญิงหน้าหญิงดีแต่ผมหาได้ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เอามาเชื่อมก็กับตัดเอามาเชื่อมเนี่ยหายๆสำหรับคนทุกคนก็ทำได้ใช่ไหมครับทุกคนก็ทำได้นี่กลางนะครับ ความความ ความกว้างของจุดนี้สุดแล้วแต่รถเต้ยแต่ละรุ่นกับ สุดแล้วรถเต้ยแต่ละรุ่นต่อไปเราก็โตโค้ลงมากับนี่นะครับโตโค้ลงกับโตโค้กับเล็กจาก หัวเล็กร่างนี่กับโตโค้กับพอโตโค้ลงมาก็ แต่เนี้ยนะครับผมจะท้ายให้ชมวิธีเชื่อมต่อนะครับ มืออันนี้ไปทุกด้านครับ นี่ก็เชื่อมต่อ จางทุกคนเห็นกลุ่มข้าวเฉยครับแต่ที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะครับ อ่าเล็กร่างก็รู้รู้อย่าไม่เล็กร่างก็ณจุดนี้กับณจุดนี้เราต้องเอาเล็กจากหน้าหน้ากับมาเชื่อมติดนะครับ เพราะมันจะนวลนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้เราจะเชื่อมแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เล็กมันนวลแหวยกกับ นี่นะครับต่างช่องด้านให้ให้ทำแบบนี้กับ แล้วก็จะไม่นวลกับสามารถยกโค้งได้ก็ประมาณร้อยกิโลนะครับร้อยกิโลยกเส้าสำหรับผมมันก็ไหวยกเส้ากับเออเจ้าก่อนกรีดหรือของนักๆได้ทุกชนิดนะครับ อ่าว่าเล็กร่างน้ำก็น่าจะไหมครับเนี่ยทำประมาณนี้กับเออก็จ่ายได้ดีนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาก่อนกลางแล้วแต่ผมขายแบบพร้อมรถเต้ยไปถึงบอกผมซื้อรถเต้ยไม่ก็ ผมก็มาทำไม่อีกอีกรอบของลาวครับก็ประมาณนี้ครับแต่สำหรับผมที่ใจที่ทำนี่ครับเป็นเศษเล็กนะครับผมจะทำด้วยเศษเล็กตัวเล็กที่ซื้อมาทำให้อื่นแล้วก็ผมเอามาเอาใบเบอร์ตัดตัดกับบางครั้งอาจารย์หลงมู่ตัดบางถ้าเตเตว่ากันกันตอนนี้โอ้ประมาณนี้นี่ตอนนี้ผมก็คิดว่าจะคัดกับ เตงกัดเตงเจียเพราะว่าเล็กจีนนี้คือกูอาเป็นเศษเล็กใช่ไหมครับผมก็เฉียดมาก็เป็นรอยบางก็ต้องเตงเจียใช่ไหมครับ มันต้องเตงเจียนี่ที่เห็นนี่ก็ไม่ใช่รอยโตนะครับรอยเล็กว่าไม่ได้โตตัวนี้รอยเจือมกลางโกนกับรอยเจือมกลางโกนจำแล้ว เมื่อโกนนั้น ตั้งจำไม่ผิดเป็นก้านกับก้านไอ้ที่รับยุงข้าวกับมาก่อนผมก็มีหลงซี่เลยผมไปตัดมากับผมไม่ตัดกับแก๊สนะครับผมจะตัดแต่ใบเบอร์ตัดนะครับใบเบอร์ตัดเป็นบางๆนะครับตัวนี้ครับโอ้กับประมาณนี้นะครับการทำก็หายหายครับต่อไปผมจะกัดจะตัดซี่ครับผมตัดซี่เสร็จผมกดประกอบในไอ้ที่รถได้แล้วผมคอยว่าใต้จุ่มอีกครั้งนึงนะครับนะ ผมจะใต้จุ่มแบบสูตรเต็มๆแล้วก็ตดลองจ่ายอาหารให้จุ่มเหมือนกับ อ่าพวกใบมีดนี่ต้นเราไถหน้าบางครั้งพอรถแข้งมันไปเดี๋ยวเกี้ยวต้นอย่างผมไถว่างสวนว่างต้นไม้ก็ใบมีดต้นเลี้ยวก็เลี้ยวอยากมันไปเกี้ยวต้นไม้ผมก็เลยต้องโทษต่อพอโทษใบมีดออกเลยบางคนว่าเลยจะไปกดมันทำไมโหลนะก็เมื่อรถเดี๋ยวติดลุ่มที่ได้เราต้องกดใช่ไหมครับแล้วเอาขี้ดิน เฉยก็ไปก็เลยผมมาออกแบบวิธีตั้มตียกนะครับห้ามพอได้มีประโยชน์ตั้มตียก ก็ตั้มตียกก็ตอนตั้มก็ผมก็ถ้าจมแล้วตัวตอนนี้ผมก็ตาซี่ซี่ที่ตานี่บางคนว่าใจตาซี่ดำไม่ตาซี่ส้มก็เพราะว่าซี่ส้มนี่ มันมันเป็นซี่จ่ายเป็นซี่เหมือนกองรถแต่ซี่ที่ผมตาไม่ใช่ซี่ดำนะครับเป็นซี่จูตันซี่จูตันนี่เป็นซี่ที่ว่าเคลือบเล็กได้ดีต้นการไอ การ กระเตกการทู่ ได้ดีอยู่การตีซี่จะตะโลกนี่จะมีน้อยแต่ถ้าเป็นซี่ส้มจะตะโลกได้หายก็เลยก็ออกแบบแบบนี้มันมันเหมาะแก่การใช้ห้านในการยกสิ่งของกับ ก็ถ้าเคยจะทำตามก็เอาตามแบบนี้ได้ต่อไปผมก็จะทดสอบเอาลงให้จมมันกับผมจะเอาลงให้จมกับ นี่นะครับตอนนี้ลงแล้ว พอเอาลงต่ำแล้วก็โยประมาณนี้ครับลงเอาลงต่ำแล้วโยประมาณนี้ถ้ากรณีว่ามันจะเชิดอยู่นิดใช่ไหมครับ ถ้ากรณีว่าเราหยกเส้าหยกค้อนก็ให้เรากดลงให้ต่ำลงมาสักนิดก่อนพอกดต่ำก็โลจะลอย เออก็จะเรียดดินแล้วเราก็ ก้าวเกียร์ดันไปมันจะชอดเข้าไปได้แต่ถ้ายังไม่ได้ก็เราคุยกับเราคุยไม้หรือคุยโซ่ได้ก็เอาใจไปทีนี้พอเรายกก็มันว่าคือเห็นแล้วใช่ไหมว่าตอนยกมันจะเชิดก็ไม้จะไม่เล่น มันจะโชนติดอยู่ก็แค่นี้เราใช้ประโยชน์ได้แล้วทีนี้ตั้งกดอีกก็ลอยครับต่อไปผมจะติดเครื่องแล้วกดได้ลอยนะครับจุ่มตอนติดเครื่องกดลอยครับ ต่อไปกดลอยนะครับ ต่อไปจมนะครับผมจะกดให้รถลอยนะครับ นี่นะครับลอยได้ประมาณนี้ครับ ล้อหน้าจะลอยขึ้นสูงประมาณนี้ครับ ลอยได้สามารถหมุนได้ เกสำหรับยกก็ กันนั่นกับพื้นพอดีครับทีนี้ต้นโลโลลอยกับเราก็ก้าวเกียร์สโลกับกระดันก็สามารถยกไม้ขึ้นได้ต่อไปผมจะสาธิตนะครับสมมติว่ายกว่ามันจะเจิดอยู่ประมาณไหนครับ นี่นะครับพอยกมันจะเจิดอยู่ประมาณนี้ครับ ไม้จะไม่หลวงครับ แต่พ้นแต่ไม้ไม่หลวงเพราะว่าจะโชนอยู่ตลอดใช่ไหมกับโชนสูงไม้จะไม่หลวงไม้จะมาแปะอยู่กับด้านหลังครับแค่นี้ก็มั่นคงแล้วนะครับก็จบคลิปแค่นี้สวัสดีครับ